สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขทุกคนเด้อสบายดีแม่บ่ายพี่น้องเอ้ย เนาะเปิดภาพมาเห็นเส้นข้าวปุ้นเลยเด้ กำลังสิตำข้าวปุ้นกินบ่ายพี่น้องเอ้ย พากันมาแต่เซโนพี่น้องเอ้ย ไปนั่นแหละ ไปฝากท้อง ฝากท้องไปยังก็ ไปฝากท้องหั่นแหละเนาะหมอนัดมื้อนี้ เลยไปหากะมา ที่อยากกินตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้นกินรอบบ่ายก่อน เนาะ เพราะมื้อนี้บ่ได้ไปทางใด ไปหาบ่ได้ไปทางใดก็ไปหาหมอแหละไปหาหมอมา บ่ได้ไปหาอยู่หากินมื้อนี้เนาะ ช่วงนี้กินน้ำปลาก่อน มีคนมาคอมเมนต์ว่า FC มาคอมเมนต์อิหยังก็ ว่าข่อยได้กินแต่เกลือหลายว่ะ
หืม
<laughs> กินแต่เกลือหลายแต่ขาดสารอิหยัง สารอิหยังก็เพิ่นบอก
สารหยังอีก สารโปรตีนหยังอีก
โปรตีนนั่นแหละ มันบ่ดีมั้งบ่มีอันนะ กินอิหยังก็ กินน้ำปลานะ
ใช้มือโลด
มือแล้วมือล้างพอแห้ง แต่มือแล้วกินเอง เฮ็ดเองกินเองฟังให้ดีๆนะ
จวดจ้าดให้มันสวงสวงวะสวงวะเลย มันสื่นตานอนเลยพี่น้อง
เจ้านอนเลย
นอนอยู่ข้างนอนบ่หลับดอก กินยาแล้ว เมายา
ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งเลย
ฤทธิ์ยาขึ้นแล้วเพลีย กินเบิดบ่เนาะ สีมันจวดจ้าดแต่พี่น้อง มามาพี่น้องเอ้ย แซ่บๆหมดจอนำกันบ่หลายใจห่างเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ แต่แซ่บขนาดเลยนะ
เมนูกินเกิดขึ้นอีกแล้ว บ่หลายยายห่างพี่น้องเอ้ย หน้าตาก็สี แนวใด บ่สดชื่นเนี่ยเนาะมันเป็นสีแนวใดคนตื่นแต่นอนน่ะนะประมาณนั้นน่ะสีเศร้าๆบ่
จะนอน คนบอกคนมาแต่ห้องหมอ ทางนี้หากันนอนใช่
เอา จะมาแล้วก็นอนแล้วก็กินยาตอนเฮาไปตอนสิไปน่ะกินยา ก็กินยา2เม็ด แล้วฤทธิ์ยาขึ้นมานี่เนาะ
มันนั่นแล้วไปเป็นชั่วโมง
บ่
มันจืดละ
ใส่มือเบิ่ง บางคนปฏิวัติกินสกปรกแต่แบบ ล้างมืออยู่บ่
เดี๋ยว ไปหาหมอไปกันอะไรดอกพี่น้อง
ปลาตัวเกือบ
ยังก็7 เดือนปลายแล้วเนาะ ตึกหน่อยยังบอกกลับหัวอยู่ มันคือนานกลับแต่เขาก็ลืมเลย
เป็นแนวนั้น
เขาก็ลืมเลย
เดี๋ยวน้อยกลับหัวจากเดือน
มันเฮิงแล้วเนาะน้องอะไรตะวัน8 เดือนบอกคือเรา7 เดือน นี่มัน7 เดือนปลายเลย ไปเพื่อบ่เห็นหัวมันค่ะ บอกไป หมอ
ทารกยังไม่กลับหัวว่าซั่น ยังกองก้นอยู่
หมอว่า สงสัยสิ มันสิออกทางอนาคตของมัน
เดี๋ยวก้นออก อะไรอ่ะ ส่งมา
บ่ได้ดอกหมอจะผ่า
บอกคักไหมเอามือจับมันได้ไร มันกินยาก
นั่นดิ
มันกินยากพี่น้องเอ้ยเส้นมันแล้วเนาะเส้นมันอ่อนแล้ว
โอ้กินบ่เป็น
กินบ่เป็น เนาะ
จับบ่เป็นนะ แต่มันซอยผักกันใส่มันหอมเนาะ
หอมเปรย์นะ
อืม
แซ่บแซ่บ
ไม่กินเท่าน้ำแช่ นานๆกินที
อะไร
หาพุงพุยนอนจะเป็นเปียเลย ลุกมาย่างกระเพวกระเพวกระเพว
อืม พระนะ
ใช่
กระดาษเช็ดชู่อยู่ในตู้ อ้าว
อืม
เผ็ด
มีแต่ประกบเลย
อืม
โอเค
อืม อืม ผักกับแกล้มกับเบิดละบาดนี่ หมักพริกนี่คือเผ็ดแต่ว่า
ก็คือมันตัวทั้งเพชร เขาเลยสื่ออยู่
ลูกเปิดสดกินหมักพริก
เมื่อกี้เรื่องผิด
เขานัดเดือนหน้าวันที่หยัง
เรา
เจ้าคือเก่าบ่
แต่เราคุยก่อนแล้วเดือน
เขาว่าไปก่อนกำหนดก็ได้เขาว่า
เขาบอกนะ นี่คือไปก่อน
มันนั่นน่ะ มัน7 เดือน8 เดือนแหละ ไปก่อนก็ได้
นึกว่าสงสัย เพราะว่า เขาไปจิกท้องเฮาเขาบ่เห็นอีหยังค่ะ จักว่าแนวใด บ่เห็นเพิ่นว่า เห็นแต่แข็งๆกับโลบอยู่ว่าซั่น เขาแล้วว่าไว้นี่แล้วนะ หัวก็จักอยู่ทางใดว่าซั่น
ลงสิเฮ็ดหยังเอามือ
ฟังนี่ดินะหัวก็จักอยู่ทางใด
เอามือไปงมท้อง
บอกว่าเมื่อยวะ โตเฮ็ดได้ซะ
ไว้
เบิ่งมาร่อนเบิ่งหญ้าแล้วพี่น้อง
เฮ้ย นัวขนาดหน้ามันเลย
ปลาแดกเป็นแซ่บ ปลาแดกเจ้านี่แซ่บ แม่นปลาแดกเจ๊กับเราเด้อพี่น้อง ปลาแดกเฮามาแต่บ้านพวก
มอกมอกมอก
ปลาแดกเฮามาแต่บ้านเฮาเอามาแต่บ้านหังพวก
มา ลาพี่น้องเอ้ย ได้ยินเจ้ารถไถเลยแล้วเนาะ แต่ว่ารถไถเปิดไปครับ ไปพ้อใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณที่เขาเบิ่งมาชมเด้อ เผ็ดจนออกฮ้อนซบไปแล้วนะเนาะ